But it does contain the Impossible!
มีคนเอาดีว่ามาลงแข่งประมาณกี่คนเหรอครับหมายถึงงานดีว่าครับหรือว่างานนั้นครับถ้าดีว่าครับมียี่สิบเจ็ดคนถ้างานเบอร์ครับอาจจะไม่มีเลยสักคนก็ได้
มีปะวะ
มีมี
มีเหรอ
มี
มีคนหนึ่งมีคนหนึ่ง
เจอแอดโฮเจอรอบแรกโดนตบไปด้วย
อ่าโดนดีว่าตบเหรอแอดโฮ
ใช่ใช่
ดาวอันดับหนึ่งสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ค่อยได้อะเขาพูดให้ผมฟังอยู่
เออ
อ่ะดาวอันดับหนึ่ง
นั่นแหละนั่นแหละผมผมจำไม่ได้แต่ผมฟังแต่เทคเขาไง
มั่นใจนะว่าไม่ใช่เลอะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นคอนแทค
ไม่ใช่ไม่ใช่เล
เอาเป็นว่าถ้ารู้ว่าใครบอกด้วยแล้วกัน
อืม
ที่แน่ๆก็คือที่พ่ายแพ้ก็โดนไปครับลุกได้สองเจมไม่รับสปิริตเน็กซัสแค่นั้นแหละ
ลุกได้สองเกมมันเราสลิดเน็กซัส
ลุกจากไอ้แกนวอล์กลุกจากแกนวอล์กลิลลี่
อ่ามันเราสลิดเน็กซัสน่าจะเป็นตัวผมดำๆเป็นเบิร์ดอ่าได้คอสองเม็ด
เอ่อ ตัวเบิร์ดอ่ะอืม มากับตัวโคลินอ่ะโคลินทับคอนแทคนั่นอ่ะแล้วก็ตีลุกแล้วก็สาบบอกว่าอะไรนะพลังหมื่นต่ำกว่าห้ามบล็อกอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละแล้วตอนนั้นเป็นช่วงต้นเกมเนี่ยมั้งผมไม่ไม่มีอะมีแต่ตัวหนักๆเขาเจ็ดเขาแปดก็ครับ
อืม
ตายครับมีแต่จับนอนที่นอนไม่ได้
ก็ไปเกิดนะครับ
<chuckles> เพราะเขาไม่รับ
จับนอนที่นอนไม่เป็นนะฮะ
ไม่ง่วงไม่ง่วง
ไอโฮเล่น
เจอไป
อืม
เป็นเฮอร์เมสนะฮะ
เป็นเสือ
ใช่ ผมทำการบ้านมาสีม่วงมันต้องเยอะไง
อืมม่วงม่วงเยอะจริงๆนะฮะ
<chuckles>
เขาเจอม่วงคือเขาเก็บหมดนะเว้ย
Draw your last pathetic card so I can end this. My grandpa's deck has no pathetic cards, but it does contain the Impossible!
เอ๊ะ
เออเราเลยแล้วกันของผมใช่ไหมอ่ะอันแรกดีว่าใช่ไหมครับก็ตามนั้นเลยพ่ายไปนะครับผมก็ไม่รู้ด้วยผมผมไม่รู้เทคไงแล้วก็แบบว่าอ้าวไม่รับเหรออืมก็โดนสองเจมไปปักๆไม่มีของแก้แล้วก็ตูมไปรอบสองก็ดูโพยก่อนผมจดไว้แป๊บนึงนะ
อืม
เฮ้ย
โอ้มีโพยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวแอดโฮทำ report
ไม่แค่โพยที่เจอไงกำลังพยายามนึกไงเดี๋ยวลืมรอบที่สองเจออ๋อเพอร์โซนา
อ๋อ เจอโพโตน่า
ค่ำคืนรัตติกาล
โอ้ อ่าเขาคือรัตการเห็นอยู่เป็นแกนวอล์กใช่ไหมเป็นแกนวอล์ก
อ่า อ่าใช่ตัวตัวร้ายฝั่งตัวร้ายเออ
อ่าเห็นเขาใส่โลกม่วงโลกมันมาเล่นอยู่จำได้
ผมก็ อ่านั่นแหละก็ผมถามหมดทุกใบเลยนะเพราะว่าเกือบทุกใบเลยเพราะว่าผมไม่รู้ไงที่เล่นก็เจอกับเซอร์ใช่ไหมล่ะเขาเล่นแต่ตัวหลักไงผมก็แบบว่าไม่เคยเจอเลยก็เลยต้องถามว่ามันทำอะไรได้บ้างก็ว้ากับอันนึงว่ามันสามารถเคนเกนจากนอกมือได้ก็แบบเฮ้ยแย่แล้วเพราะเราก็ดีดเข้าไปนอกมือไงก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีผลอะไรหรือเปล่าเออก็กังวลอยู่อืมแต่เราก็ท่องสูตรไว้ครับผมสีเขียวเสืออืมมุบหลุมให้ได้ก็มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้ว
อืม
Nice.
<chuckles>
อืม
อืม ก็ผมก็ทำแค่นั้นแหละครับ ลงแล้วก็
ขอแค่มึงมีม่วง
ใช่ ขอแค่เป็นม่วงเท่านั้นแหละ อืม ผมก็ move เลยครับ ลูกเดียวแล้วก็ตี สอง gem สอง gem เออ แล้วเขาน่าจะลงตัวใหญ่มั้ง มันมีตัวไอ้คอร์สแปดอะ ไอ้ อ่า ที่มัน สอง gem แล้วบอกว่าถ้าจะ refill เอาทำอะไรสักอย่าง รัตติกามันจะกลับมา คือมัน มันจะ มันเป็นการ refill อะ อารมณ์ประมาณนั้น อ่าแต่ของผมจับนอนไง
อืม
ผมก็เลยแบบว่า โอ โอเค ยัง ยังพอได้อยู่ อืม เพราะผมก็กลัว ๆ เหมือนกัน โคโลโบอะ เพราะเผื่อ เผื่อวูบแบบตาแรกอีกผมไม่รู้ไง <chuckles>
อ่ากลัววูบกลัววูบ
เออ แต่ว่าก็ผ่านมาได้ อา โอเค เพราะว่าก็เป็นม่วงเนาะที่ผมก็ถามเขาว่า "อา มันมีขุดใช่ไหมตัวนี้?" อา ผมก็ move เลย โอเค
อืม
ก็ ก็เรียบร้อยครับผม ก็ชนะไป ส่วนรอบที่ สาม ราคอรัส
เป็นไง
ที่ได้ของใหม่ แน่นอนครับผม เสือแพ้ <chuckles> ครับผม โดนจิก จึก ๆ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  อืม ไม่อยู่แล้ว จับนอนได้แค่เทิร์นละตัวเอง เออ เขาตีมาผมก็จับนอนแค่ตัวใบเดียวเอง อะไรงี้ เขา refill ปุ๊บ
อืม
เขาก็โดดไอ้นั่นมา ใช่ไหมล่ะ เอ เอ นั่นแหละ มันก็แบบว่าเรียบร้อยนะครับ หยุดไม่อยู่ อืม ก็เลยต้องเพลี่ยงพล้ำไป
อืม
ส่วนรอบที่ สาม ไปแล้ว รอบที่ สี่ เจอเฮล่า ยิ้มเลย
ล่า
<laughs>
Yeah, boy.
ขอยิ้มก่อน ไม่ มันเป็นแบบว่า <tsk> เรา เอ่อ ก็เราจัดมาแบบว่าเด็ก หยิบ deck มาแบบว่าแก้สีม่วงโดยเต็มพิกัดอะ stack เดียวอะเท่านั้นน่ะ
อืม
จะพลาดได้ยังไง ใช่ไหม
อืม
เออ ผมก็ อะ ลุ้น อืม ว่า ค อาจจะเร็วอะไรไหม ก็ตาแรกเขา เขาเริ่มก่อน ลง Grand Walk ที่มันเป็น promo อะครับ ใช่ไหมนะ ที่มันร้านอะ ที่เป็นไมค์เปล่า ใช่ไมค์เด็กเปล่านั่นน่ะ
เป็นใหม่สี่
มา
อา
ลดสามใหม่
ในเด็ก
อืม เขาลง อะ เขาโม่ อะ ไม่มีปัญหา ก็ไม่มีอะไร ก็ อ่า ต่อไปก็ลงเฮล่าเก่า เฮล่าใหม่ อะ ตาม step เนาะ เฮล่า ใช่ไหมครับ อืม
อืม
ผมก็ อ่า ผมก็ไล่ ไล่ step ไป ผมก็ลง Boost Call ลง Boost Call เสือนี่ผมจะพยายามแบบว่าไม่ ไม่ค่อย aggro นะ แบบห้ามใจตัวเองอย่าเพิ่งตี เดี๋ยวสีม่วงเนี่ยมันมี มีเยอะ เขาเซตเบอร์ด้วย เออ มันมีเยอะต้องห้ามใจตัวเองก่อน จนกระทั่งผมมีคีย์การ์ดแล้ว เหมือนตอนนั้นที่พี่กิ๊ดกิจเขามีคีย์การ์ดเขาอะ ที่เป็นไอ้ตัวที่มันเพิ่มคอร์สอะ ของ ของงูอะชื่ออะไรนั่นน่ะ
อืม ซีซี
อืม
อืม
มีตูน
เออ ดี ซี มี ทู ผมก็มีคีย์การ์ดเป็น
ใช่ไหม
common ใบหนึ่งที่มันโดน limit มา <chuckles>
มันอะไรวะ
เป็นแมลงตัวหนึ่งครับในบล็อก อ่า
ออกมาเลยห้ามจั่ว
ใช่ ๆ ๆ ช่วงนั้นที่เป็นยุค Anti Grand Walk อะ นั่นแหละ
ยุคมิลาดแอนตี้แกนวอล์ก
ยุค Mirage เลย เออ เป็นใบที่โดน limit ใบนั้นมันบอกว่าลงมาทำลายล้าง Grand Walk ทุกใบ อีกฝั่งที่ไม่ใช่ Primal แล้วก็ move เป็นไง โหดไหม <chuckles> แล้ว แล้ว อ่า เขา เขาลง Grand Walk สามใบนั้น ใช่ไหม ผมก็ อ่า รีมือ แล้วอยู่ ๆ ใบนั้นก็ขึ้นมา ใช่ครับ ผมก็ต้องลงแหละ ทำลายล้างทุกสิ่ง <chuckles> แล้วก็ move จังหวะนั้นผมก็มีลงเสือเฒ่าไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย ก็ move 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 ไปครึ่ง deck อะ ก็ ก็น่าจะเพียงพอแบบว่ากันหลุมบ้างแล้วล่ะ อืม จังหวะนั้นน่ะ มือเขา สองสาม ใบด้วยตอนนั้นน่ะ คือจังหวะมาแล้ว เส้นของผมมาเลยชัยชนะ <chuckles>
ท่านี้แม่งเหมือนเอามาฆ่าพี่กิ๊กกิจโดยเฉพาะ
ก็ ก็แบบว่ามันต้องไอ้นี่ไง เราหยิบมาเพื่อเก็งข้อสอบไว้ว่าต้องเจอแน่ ๆ ก็เลยต้อง เออ เอาหน่อย เพราะ เพราะ late game ยังไง Hera มันก็มีแบบว่ากันหลุมด้วย ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าเขา เขาถึงอะ เออ
อืม
ซึ่ง ซึ่ง เอ่อ มัน มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นมั้ง เพราะว่าตอนที่ผมเล่นอะ มัน เขาก็ยังกันหลุมได้ แต่ว่ามันก็ช่วงต้นเกมผมอัดไปเยอะแล้วไง ตอนที่เขาโม่อะผมก็ move ไปเยอะแล้ว ก็ยังพอดิ้นได้อยู่ ถ้าผมไม่ move เร็วกว่าเนี้ย ผมว่าผมน่าจะแตก เพราะว่าเขาน่าจะชุบได้เรื่อย
อืม
ๆ อืม นั่นแหละ แต่ผมก็ใช้ความเร็ว แล้วก็ตีอัด สอง แต้ม โดยตัวหลักอะ ตัว X อะ อ่า สาม gem บวก Brave ตี ๆ ผมตีลุกอืม
อืม
ห้ามจบเต็ป อะไรอย่างงี้ เอามือไปนอกมือ ก็จบด้วยท่านั้น อืมแต่ว่านั่นคือ
ไปง่ายคือฆ่าม่วง
ใช่ คีย์ของผมคือไอ้ใบนั้นแหละ ไอ้ที่มันทำลายล้างทุกสิ่งอะ นั่นแหละครับ แล้วก็รอบที่ ห้า เจอ อ๋อ Hades
โหนี่ขนาดมึงบอกว่าไม่เจอม่วงนะ
หัวเป็น หัวเป็น Hades แต่ deck เป็นอีซา
เด็กปีศาจเป็นเซี่ยวม่วง
เป็นไงสนุกไหม <laughs> เออ deck เป็นอีซา ผมก็ เออ ก็ ก็น่าจะรู้ทางอะ หวั่นใจเลย เขาเริ่มก่อนด้วย เขาแปะเลยอีซาเรียบร้อย โอ้โฮ แล้วโม่สวยด้วยนะ แบบมีตัวเล่นอะ มีแมวมีตัวพวกแบบว่าไอ้ตัว
อืม
Tensei ที่มันแบบพร้อมโดดลงมาแล้วมันมีเทคอะ เออ
อืม
แล้วก็โม่ของไอ้ Hades ด้วย ก็เนี่ย หก ใบอะ เรียบร้อยเลย โหด
อืม
แต่พอดีผมมีเสือเฒ่าไง
ไอ้เหี้ย
เหมือนไม่แน่ใจว่าเขาเพิ่งเริ่มเล่นหรือเปล่า หรือว่า อ่า อาจจะเล่นมานานแล้ว ไม่ ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ อ่า ลงเสือเฒ่าปุ๊บ เขา ผมก็บอก move หลุมครับ เขาถามผมว่ากี่ใบ ผมก็บอกว่าทั้งหมดเลย <chuckles> ก็เขา
ดูเร็วมาก
move สวยไง ผมก็เลย move ไปเลย ผมก็ อ่า พอเข้าใจ deck อีซา ใช่ครับผม ก็แค่สีม่วงเหมือนเราท่องสูตรไว้อะ เขาโม่เราก็ move แค่นั้นน่ะ แล้ว แล้วก็ตีติดดาบครับผม
อืม
เพราะว่าเขา อ่า ไม่ค่อยมีของเล่นด้วย อืม
ก็คือตีสองรอบ
ตอนตอนขุดอะ ใช่ ๆ ๆเน้นเน้นเร็วเลย
สองเกมอืม
เพราะว่าผมอะมีเสือเฒ่า แล้วก็ทิ้งหมดจั่ว สาม อะไรอย่างเงี้ย อา จาก Grand Walk อ่า แล้วก็ใช้เวทจั่วตามมือ เอ่อ เพื่อที่จะเอามา call ฟาร์ม call แล้วก็จะได้ลงตัวใหญ่ตี อา เป็นท่าปกติ ใช่ ๆ ก็จบด้วยท่านั้น
อืม
ก็ตอนแรก call ไปก่อน สองสอง แล้วพอเขาหาหมีได้เนี่ย ผมต้องหาอะไรที่มันตี ส ทีเดียว สาม gem อะ ก็มีแค่ไอ้ท่านั่นแหละ ก็คือ X แล้วก็บวกดาบ ก็คือ อ่า ก็ตีได้ก็โอเค
อืมสองเกม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมจะโดนหมี หมีโดดลงมาจับนอนหนักก็จะเกมยาวอีก ใช่ ก็ถือว่าตอนเกมนั้นค่อนข้างเร็วอยู่ ถ้าปล่อยให้ตั้งตัวผมว่าผมน่าจะโดนสวน เพราะว่าผมก็หมดก๊อกแล้วเหมือนกัน เพราะมือน้อยด้วย
อืม
เกมที่ หก ใช่ เกมหลัง ๆ อาจจะ ตั้งแต่ Hera เป็นต้นไปผมเจอแต่ม่วงแล้ว ก็ถือว่าทำการบ้านมาอยู่
เดี๋ยวนะแปลว่ามึงมึงเจอไม่ม่วงเลยมีแค่คนเดียวคือคนแรก
มีคนแรกกับลา Horus
อ๋อเออ
ใช่
ก็คือสองคนนั้นคือสองคนที่แพ้ที่เหลือชนะหมดเลย
อัน อา <chuckles> ใช่ อันที่ หก ก็เป็นเจอสี่เสนาบดี
อืมม่วงเหมือนกัน
จาบาโดโอ้ซ้อมมาดีนี่
จาวัดใช่ครับผม
อืมคนคนนี้โดนซ้อมทุกวัน
โอ้โฮแบบว่า
โดนซ้อมทุกวันนี่
ต้องแบบว่าต้องหลับตานึกถึงเขาคนนั้นเลย
อืม
ถ้าไม่งั้นนี่คือแบบว่า
มี มีคนเป็นตัวอย่างที่ดี
เออ ใช
ไม่ใช่คนเป็นจอมมาร
่ ใช่ ๆ ๆ ก็เล่นตาม step นึกถึงคำสอนเขาคนนั้นไว้ เอ่อ ตอนที่เล่นกับเขา มันต้องใช้เขาใช่ไหม
อืม
อ่าต เออ ผมเริ่มก่อน ผมก็ลงบ้าน แล้วผมก็ set burst แล้วจากบาทเนี่ยคือมันต้องการแฟลชเพื่อจั่ว แล้วเพื่อเอาเขาใช่ไหม แต่ถ้าผมส่งมันไปเลยอะ
อืม
มัน เขาก็ไม่บวก มันก็ทำให้เกมเขายากขึ้นใช่ไหมล่ะ
อืม ก็เลยเซตเบิร์ด
อาใช่ ผมก็เลยเซตเซตไอ้นั่น
เตะไปนอกมือ
ใช่ แต่เขาไม่ได้ตีไง เขาก็แบบรอผมตีเพื่อเขาที่จะได้แฟลชเหมือนกัน เออ มันก็ต้องเล่นแบบว่าอย่าให้เพิ่มเขาอะ ไม่งั้นจะเล่นง่ายขึ้น อืม ใช่ ๆๆแล้วผมก็ฟาร์ม
อืม
ๆ ๆ ๆ แล้วก็ อ่า เหมือนว่ามือจ่าบัตรมันไม่ได้จ่ายเพื่อจั่ว อะไรเงี้ย มันเลยช้า
อืม
ผมอะมีตัวแบบว่าไอ้ Grand Walk ผมขึ้นพอดีด้วย ไอ้ Grand Walk เก่าอะ เออ ผมก็ได้จั่วเปลี่ยนมือ อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วผมก็ลงฟาร์มเปิด ห้า หยิบวีรบุรุษใช่ไหม ผมก็มีมือเยอะแล้ว เออ ผมก็ลง อ่า บวก ramp call ramp call move หลุม แต่หลุมเขาไม่มีตอนนั้น <chuckles> เออ ก็อันนี้เหมือนเขาจะไม่ค่อยมีของด้วย แล้วผมก็ป๊อกด้วยแล้วกัน ผมก็ลง สอง ตัวติด Brave ตี ตี ตีลุกอะ อืม สองสามทีเขาก็โอเค
อืมชนะ
ชนะ ใช่ เพราะว่าตอนจ่าบัตรเขาตีมาผมก็ดีดไปเลยนอกมือเลย
อืม
ถ้าเขาหวดมา เพราะว่าเขาต้องใช้อยู่แล้ว ผมก็วัดเลยว่าเขาจะมีแบบว่าพวกโคลินอะไรหรือเปล่า เพราะถ้าผมจำไม่ผิดแบบมันจะโคลินได้ต้องมีเขา หนึ่งขึ้นไปเปล่าประมาณนั้นเปล่า
ขั้นต่ำสองเขาอืม หนึ่งสอง เขา
อา ๆ ประมาณนั้น เออ แต่ว่าอันนั้นผมว่าน่าจะชะลอเกมเขาได้ ผมคิดว่าประมาณนั้น ก็เลยจัดไปก่อน ก็เป็นประมาณนั้น แต่ แต่ว่าก็เดิน โดนเบิร์ดเขาตัดบ้าง ก็เป็นอะไรนะ ฟาราโอมเปล่า
ฟาราโอม เมื่ออัญเชิญอืม
เออ ใช่ๆ ๆ ก็โดน โดนไปทีหนึ่ง อืม แต่ว่าอันนั้นก็คือเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ติดดาบเรียบร้อยก็ อ่า ตี เขาก็โอเคครับ ยอม โอเค อืม ถือว่าทำการบ้านมา
แล้วเกมสุดท้าย
เกมสุดท้ายเจอ ในที่สุดก็เจอ Nick
แล้วเป็นยังไง ชนะ
แน่นอนสิครับ เป็นไง หยอก ๆ <chuckles> ใช่ ๆ ๆ ๆอืม
อืมนี่ถ้ามันขึ้นไปเจอแอร์ซันกับพี่กิ๊กกิจแล้วก็นะ ไม่มีแชมป์ในวันนี้หรอก <chuckles>
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ ผมหยิบมาเพื่อให้พี่ ๆ ท ทุกคนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพลัง ผมจัดมาเพื่อแก้
อืม
Stat เดียว คือสีเดียวอะ <laughs> ที่ผมคิดมา
อืม แล้วในตี้วันนั้นคือ สอง คนเล่นสีม่วง <chuckles>
อืม
มั่นใจนะว่าไม่จะไปเก็บพี่ตัวเองอะ
<chuckles> ผมเกรงว่า
<chuckles>
ไม่ ๆ ก็เขาเกรงว่าในงานมันม่วงมันต้องเยอะไง ผมก็ เออ ชัวร์แล้วมันต้องมีนะ Hera อ่า Nyx แน่นอน เออ อืมก็เจอ
นะครับ
Nyx ก็ค่อนข้างยากอยู่ เพราะว่าผมซ้อมกับ Nyx ค่อนข้างน้อย แต่ว่าพอดูพี่ ๆ เล่น ก็ถามว่าตัวไหนมันเป็น คีย์ ตัวนี้มันอะไรบ้าง อา ก็พอจะรู้คร่าว ๆ คือผมก็เป็นนิสัยชอบ ชอบตี Aggro ด้วยไง แต่ว่าต้องห้ามใจไว้ ถ้ารีบตีมันก็จะมีของให้เล่นเยอะ ใช่ไหม มันจะมีของ แล้วจะมีของให้เล่นเยอะ
อืม
แล้วเป็นเสือเนี่ย เสือก็คือมันสามารถ อ่า battle เดียวสามารถวูบได้ เพราะมันมีตีลุกเนาะ แล้วมีห้ามจบเทคด้วย
อืมอืม
ถ้าเขาไม่มีกันอะไร อ่า เกมนี้น่าจะนานสุดมั้งสำหรับผม เพราะว่ามันต้องยื้อหน่อย
อ๋อ ก็เลยรอ
ก็
อืม
วูบเดียว ตี สาม ตีสอง
ใช่
ให้ตาย
ใช่ คือ คือผมคิดได้แค่ทางนั้นทางเดียว ถ้า ถ้าเขาแก้ได้ผมก็แพ้แล้ว เพราะว่าเสือมันไม่มี อ่า มันก็มียิงไลท์ แต่ว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้น ถ้าที่แรงที่สุดคือไอ้ สาม เจม ไอ้ลุกได้ครับ ปิดนอกมืออันนั้นจะแรงสุดแล้ว
อืม
อืม ก็ฟาร์ม ช่วงนั้นเป็นจังหวะฟาร์ม เขา เขาก็เริ่มก่อน เขาก็ โอ้โฮ Nyx สาม ใบ ผมก็มีของผมเหมือนกัน อ่าเฮอร์เมสเก่าสามเคโรโลอีกหนึ่ง <chuckles>
แต่ละคนเนี่ย
เอาฟาร์มขึ้นไป ใช่ผมก็ดูเลยเพราะเขาจั่วผมก็รู้เลยเขาจั่วหาของแต่ผมก็ระหว่างพลางๆตอนที่เขาโม่ผมก็ต้อง move ใช่ไหมผมก็อ่ะ move ครับ move ครับแต่ผมก็โดนไอ้บาทานั่นน่ะสองรอบแล้วหงุดหงิดจริง
อืม
อืม
ไอ้นั่นน่ะ
น้องส้นตีน
<chuckles>
เออ
น้องส้นตีน
หงุดหงิดจริงคือมันมันทำให้ผมช้าไป turn หนึ่งอะได้เลยเพราะว่ามันต้องใช้คอในการเลขตัวเอาตัวคอห้าขึ้นใช่ไหมมันลงแล้วมันได้คอสองแล้วผมโดนหยุดไปแค่นั้นอะห้าม
อืม
boost และ turn เนี้ยก็แบบว่ามันช้าไป turn หนึ่ง
อืม
ก็เสียวอยู่เหมือนกันตอนช้าเพราะว่าตอนเขาสวนมาก็กลัววูบเออนั่นแหละผมก็อ่ะฟาร์มวัดใจไปลงเหมียวไปผมก็บอกว่าพนมมือพี่ครับอย่าทำอะไรผมเลย <chuckles> ผมหนีเขาสามใบเขามีดาบด้วย <chuckles> ผมก็ตีเลยอย่าทำอะไรผมเลยนะครับขอร้อง <chuckles>
แหม เป็นผู้เล่นที่เกิดมาเพื่อเก็บสีม่วงนะครับ
เขา
เป็นปฏิปักษ์กับแอสซัน แล้วก็พี่กิ๊กกิจอย่างดี เสียดายอย่างเดียวแม่งขึ้นไปไม่ถึง
ไม่ <clears throat> ไม่เป็นไรอะครับ ผมมั่นใจว่ามันมาไม่ถึงผมอยู่แล้ว อย่าทำอะไรครับ
โอเคอ่ะจัดไปก็ถ้าที่ผมชนะคือคีย์ของผมก็ไอ้ใบนั้นแหละไอ้แมงนั่นแหละคือลงมาผมระเบิดนิกหมดเลย
อืม
นั่นแหละเคนิกหมดเขาก็เคนเกนไม่ได้แล้วผมก็ตีสามสามอืมปิดมือก็เจอ
อืม
เอ เอ็กซ์ สองตัวนั้นยืนคุมเหมือนกันบวกทีละสองเวลนั่นแหละก็ต้องส่งไปนอกมือก่อนก็อันนั้นก็ปิดไปเขาเขาบอกเขาเขามีคิซึนะด้วยนะแต่เขาไม่ได้ลงเขาชะล่าใจเขาบอก
อือ
เออ
อืม
อืม
เขาไม่รู้ว่าจะโดนใบนั้นที่ที่ระเบิดอะไม่งั้นเขาจะเขาจะมีเคนเกนมาโดนได้
คิดว่าเขียวไม่มีล่ะสิ <chuckles>
เออผมก็นั่นแหละคีย์ของผมอะเพื่อสิ่งเดียว
อืม
ที่หยุดได้คือต้องระเบิด <chuckles>
แต่ละคนนะครับ มีอาวุธลับเป็นของตัวเอง
จริงๆผมถอดใจแล้วผมว่าผมเดินไปหาฟาโรห์แอซิดผมไม่ไหวแล้วผมแพ้มาสองรอบแล้วเขาบอกเออยังได้อยู่
อืมแม่ง แม่งเดินแม่งเดินมาข้างหลังแล้วบอกว่า "ผมไม่ไหวแล้ว ผมแพ้ สอง" ผมก็เลยบอกมันไปว่า "เฮ้ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณชนะรวด คุณจะขึ้นไปได้นะ"
อืม
แต่ไปไม่ถึงนะครับ
นั่นแหละ
เพราะว่าแพ้รอบแรก <chuckles> มันหนักเกินไป
อืมผมก็ไม่ไหวแล้วสกอร์ผมก็เลยแบบแพ้สองแต่ว่านั่นแหละครับผมเก็บที่เป็นข้างม่วงหมดเลย <chuckles> ที่ผมทำได้ผมก็มีแค่นี้แหละ
อืม นี่ถ้าเกิดว่ามันชนม่วงทั้งหมด เจ็ด รอบนะ มันน่าจะขึ้นแชมป์เลย
ไม่ได้ครับก็ติดผมอยู่ดีอะ
เฮ้ย
จริงหรือเปล่า
อืม
ให้พี่ชายผมหน่อยให้พี่ชายผมหน่อย
เออ
เออ ไหนขอ ขอดูพี่ชายคุณหน่อยว่าเป็นยังไง
เออ